ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เวลา ตีห้าห้าสิบห้าเราจะเดินทางไปที่
สิงคโปร์ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันว่ามาดูกันว่าสิงคโปร์จะสนุกขนาดไหน
ก็คือเดิน เดี๋ยวเจอกันเลยห้ามอ่อมนะคะ
ไป
ไม่เดินทางที่ว่าก็คือเดินทางด้วยการขับรถไป
ขับรถไปสิงคโปร์นะ
เออค่ะรถไปสิงคโปร์
เนี่ยเนี่ยเราขับรถไปจากกรุงเทพเลยนะ
เช้านี้ก็ฉ่ำโดนไฟ delay แล้วหนึ่งแมตช์
ต้องซื้อสิ่งของที่จำเป็นมาจากเมืองไทยดีกว่า เพราะถ้าเกิดว่าเรา
โอเค
เราไปที่สิงคโปร์อ่ะมันค่อนข้างที่จะ expensive
แล้วเราก็จะมาดูสายการบินนะคะ เราก็ทำการแลกเงินมาแล้วนะคะ
คนละห้าหมื่นดอลลาร์
ห้าหมื่นดอลลาร์นะคะ อ่า
เราเป็นคนรวยอ่ะ
เราเป็นคนรวยเนาะ วันนี้เรา
แต่ว่าเรากินข้าวที่ food court นะ
กิน กินข้าวที่ food court ที่เอ่อ เคาน์เตอร์นะคะเคาน์เตอร์เปิดแล้วเพราะว่า flight บิน delay นะคะ ตอนแรกเราจะไปรอบเก้าโมงแต่ทีนี้มัน delay ไปไปรอบสิบโมงนะคะเคาน์เตอร์เพิ่งเปิด บึบบับ
ก็เรื่องของเธอฉันทำแบบนี้ <laughs> เสร็จแล้ว
อ่าโอเค เอายังไง
เสร็จแล้วอันนี้ของ
ตอนนี้เราแวะมาทานกาแฟนะคะที่ร้านจีน
แอนเดริกา
แอนเดลิก้านะคะ มื้อเช้าไม่ทานอะไรเลย ฟิวเนี้ยสวย แล้ว
ตอนนี้เราเข้ามาใน gate แล้วนะคะทุกคน
เลดกูดนะคะลนคุณ
เลยคุณที่แลดปูด <laughs> ลีอูแลดปูด
เออ เออพูดอะไรซื้อก็ลองมุงนะ
คุณราชก็ลองมูแล้วก็เมื่อกี้สแลนปูดพาสลอดปูดแทนบอดี้พาร์ทกูงง
อืม เออนี่นะ เออ ลอยปุยไหลกุยมาก
รถตู้อะไรอยู่เลยเนี่ย
เครื่องมาแล้วนะคะวันนี้เราขึ้นเครื่องลำใหญ่มาก กระเทยแอร์ไลน์
เพราะไม่ตอแหลกันแล้วค่ะ
ทริปนี้มีชื่อว่า
ไปตอแหลกันค่ะเราพร้อมไม่ตอแหลกันแล้วค่ะกำลังขึ้นเครื่องไปตอแหลค่ะ
โอเค
รอมากแป้ง
แฟน
twenty-four
สวัสดีค่ะ
Good morning
ทางนี้ห้าร้อยกว่าบาทสี่ร้อยเลย
ถูแม่นั่งข้างหลัง
เออเนาะ Welcome aboard.
Can I put my bag under the seat? Thank you.
Unless
ไปตอแหลกันเลยค่ะ
เออ
Ladies and gentlemen, boys and girls, a very good morning to all of you. สวัสดีครับ This is your captain speaking.
ไปตอแหลกันได้
My name is uh, Amarjit Singh.
ค่ะไปตอแหลกันได้แล้ว เย้
Together with me is Senior First Officer.
Yeah. Arrival.
เอา
ตอนนี้เราได้มาถึงที่อ่าสนามบิน airport สิงคโปร์
ชางงี
ชังเฮนะคะ สังเฮ
ชางงี
น่าจืดมาก
ง่วงนอนมากตอนนี้
ง่วงนอน รีบเหรอ รีบเหรอคะ
บอสไม่พี่ลืมเปิดแอปเออเปิด
ว่า
Arrival Card ของตัวเองด้วย ในในโทรศัพท์เปิด เปิดคิวติอันนั้นที่ลงทะเบียนมาให้อะเปิดด้วย
เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปที่ตมนะคะ
อย่าอย่าถ่ายอย่าถ่าย
ตมของ โอเคค่ะ วันนี้ เราจะ
ตมน่ากลัวมาก
รีวิว ตมค่ะ เออตมก็ถามช่ำนะ
ตม
ตม
ถ้าเกิดว่าสำหรับเป็นเลเป็น ladyboy ก็จะน่ากลัวอยู่
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการเข้าตมนะคะ อ่า ฉันก็มีความมั่นใจว่า เออ ฉันจะต้องเข้าแล้วผ่านนะคะ
เขาไม่ถามอะไรแน่
คือประตูแรกสแกนพาสปอร์ตเสร็จปึ้ง ประตูเปิด รอบที่สองยืนสแกนหน้าผ่าน พอแตะนิ้วลงไปสแกนนิ้ว ปึ้ง กรุณารอสักครู่ เพื่อรอเจ้าหน้าที่มาช่วยคุณ แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาถามฉันว่า คุณมาอ่าสิงคโปร์กี่วัน ฉันก็ตอบไปว่าสามวัน คุณมาอ่าสิงคโปร์กับใครบ้าง ฉันก็บอกว่าฉันมากับเพื่อนสามคน แล้วเขาก็ถามฉันว่า เธอพักอยู่โรงแรมไหน ฉันก็เปิด list โรงแรมที่ฉันพักอยู่ แล้วก็เที่ยวบินอ่าวันสุดท้ายให้เขาดู เขาก็กด iPad เขาแล้วก็เช็ค โอเค เปิด ให้ฉันเข้ามา จากที่ฉันคุยภาษาอังกฤษไม่ได้ <laughs> กลายกลายสถานการณ์กดดันทำให้ฉันพูดภาษาอังกฤษแล้วฟังภาษาอังกฤษออก คุยกับตมรู้เรื่อง
ๆเก่งมากพี่สาว
ก็คือผ่าน แล้วเขาก็ถามฉันว่า you uh first time สิงคโปร์ครั้งแรกใช่ไหมคะ
อันนี้
ฉันก็บอกใช่ค่ะ ก็จบการรีวิวการเข้าตมสิงคโปร์ค่ะ โอเคค่ะ ออกจาก terminal เราก็เดินมานิดนึงนะคะ เราก็จะมาเจอน้ำตก น้ำตกนะคะ สถานีเอ่อแชงเฮียนะคะ เป็นน้ำตกที่สวยมาก เออทุกคนก็แห่แหนกันมา ลุมดูนาง ความอลังการของนาง เปิด map ตามหาตาลที่ตาลอยู่ไหน อ๋อ ฝรั่งคนนี้ไงที่ยืนอยู่บนระเบียง
นาย
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เห็นยืนถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้เราก็กำลังจะ
เพราะเราจะต้องไปเจอ
อ่าเข้าโรงแรมนะคะ เราก็จะไปขึ้นเอ่อเป็นรถเมล์นะคะ นั่งเข้าไปใจกลางเอ่อตัว Orchard ที่โรงแรมนะคะ
เราไปบัตรทูเดตี้ก็น่าก็น่า
ตามป้ายไปนะคะ
ไปถามประชาสัมพันธ์ไหม
อันนั้นไม่เธอนั่นน่ะ สีเหลืองน่ะ Terminal สองอ่ะ
เออไปไปไปเดิน
ไอตัวไอ้นั่นน่ะ
ใช่ใช่
อ่าใช่ อันนี้แหละ
ทำไมเราไม่นั่งรถไฟอะแพงกว่าเหรอ
นี่ไงรถไฟ
แพงกว่าปะ
ถ้ารถไฟก็ไปได้
แต่ว่ามันต้องต่ออีกต่อไหม
มันจะมีบัสกับ train เห็นปะ
เออมัน
เอาไปบัสก็ได้ไปบัสก็ได้
มันมี train เออ ก็ไปบัสก็ได้ ใช่ รัดบูธ
ลาสบูส
ตรงจ้า
ก็ลงไปเลยสิคะ
ระวังกระเป๋าเด้อ
กิ้งไปเลย
กระเป๋าตรงเหี้ยเนี่ยมึงไปญี่ปุ่นอ่ะ เข้าฝากไม่ได้ มันมีน้องที่ญี่ปุ่นหนึ่งใช้กระเป๋าสีเนี้ย
แต่ถ้าอยู่นี่ก็เราก็จะมาดูลายรถเข้าไปที่พักเรานะคะ เราเช็คจากลายรถอ่ะมันจะอยู่ลายที่ สามสิบหก นะคะ ก็เป็นสายสีเขียวนะคะ มันก็จะมีอ่าเป็น shuttle bus นะคะ แล้วก็ อ่าขึ้นรถเราก็จะจ่ายผ่านพวกบัตร YouTrip หรือตัดผ่านบัตรเครดิตได้เลย เพียงแค่แตะ ที่รถแล้วก็บัตรก็จะผ่านตัดอัตโนมัติเลยนะคะ สรุปให้หน่อยสาย สามสิบหก
Royal Thai Embassy, yes, we are up to the bus number thirty-six.
โอเค and number favor อ่ารถมาแล้วนะคะ อ่าหมายเลข สามสิบหก ที่เราจะต้องไป ตอนนี้เราก็นั่งรถมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ ประมาณเข้าไปในตัวเมืองก็ประมาณเกือบ สี่สิบ นาทีบวกบวกได้ค่ะ ประมาณอีก สิบแปด นาทีเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ แต่ละสถานีเขาก็จะมีบอกบอกแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็ขึ้นแตะ เราก็ใช้ผ่านเป็นพวกบัตรยูทีบัตรเครดิตบัตรอะไรที่มันสามารถตัดจ่ายได้ ก็ขึ้นมาแตะปุ๊บ
แนะนำอย่าใช้ยูทิป เพราะว่าแตะเลย
แนะนำตอนนี้ยูทิปตุยนะคะตอนนี้ฉันใช้เป็นตัวของกรุงศรีอยู่
หรือว่าถ้าจะให้ดีเป็นบัตรเครดิตดีกว่า
I knew you
บัตรเครดิตก็ได้
แฟน น้องเขาได้ไหน อยู่ดีอ่ะ
โรงเรียนสวยมากเลย
นี่โรงเรียนอะไรอ่ะ
อืม
School of Accountancy
เนี่ยฉันเคยมาเรียนอยู่
โรงเรียนบัญชี อันนี้มันมันเป็นมันมันเป็นมหาลัยเอกลัยแน่
เขาคือขับรถซิ่งค่ะ
จริงแม่อันนี้เบานะไปฮ่องกงอ่ะโอ้โห
อันนี้ก็เมาอยู่นะ
ไปฮ่องกงฉ่ำกว่านี้ มันจะตายไปแล้วอ่ะฮ่องกง เอาแต่นั้นมันต้องทำหน้านะ อุ้ยสวยจังปิดแต่ปิดอ่ะ
อะไรนะ
ติ๊กสวยจังแต่ปิด
นะคะเราลงป้ายรถเมล์มานะคะเราก็ เดินเข้ามาตรงนี้เลย Yotel Yotel นะคะ
ติดติดสถานทูตไทยเลยเหรอ
ใช่
สถานทูตไทย
เลี้ยวขวา
ขวาหน้าปะ นี่ป่ะนี่นี่
ไปอีกนิดนึงฝั่งนี้ค่ะ ติดสถานทูตไทย เลี้ยวขวา ขอบพระคุณมากค่ะ เราต้องยกเองแล้วไหม เอาแค่นี้นะคะ
เดินมาเดินมา
อ่ารีบร้องนะ
ร้องร้องออกไปก่อน
อีดาออกไปอีสัตว์
แฟนไป
เดินไหม
ไปแม่กด
ตอเหลเกิน
กดสองกดสอง
ควายเดี๋ยวดูประตูก่อน
กดสองกดสองกดสอง
รีบร้อง นี่นะคะโรงแรมของเรา อยู่ใกล้ใกล้กับสถานี ทูตไทยแล้วก็สถานีแบบพวกเอ่อขึ้นรถขึ้นลาอะไรอย่างเงี้ยสะดวกสบายมาก
คนไทยมาพักนี่เพราะว่าถ้าติดตมก็คือมาสถานทูต
จะเช็คเองหรือว่า
เช็คเองก็ได้มั้ง
โอเคเขาก็จะมีแบบเช็คอินเองนะคะกับ
จริงเหรอเช็คเลยเหรอ
เช็คอิน ได้หมดใช่
พาสปอร์ต
เช็ค
อ๋อ
ติด
เช็คอินแบบเช็คเอง
So you have to press the screen.
โอเค
เช็คอิน
So
เออ
continue,
Okay.
then scan passport. Yep.
Oh my god
Okay, scan passport.
back.
Yeah, correct. Just now was correct already.
Continue.
Continue.
Continue, yeah.
yes
Scan passport,
สแกน
Passport.
then scan your passport.
โอเค
อ่าสแกนอะไร
ความสวย
สแกนกดสแกน นะ
Yeah, so press scan there.
สแกน
ไม่ตรงปก
อืม
I need select date.
Uh, you can either check one of it, or maybe your checkout date.
Check out.
Mm.
Select one check out.
Yeah, when is your checkout?
สามสิบเอ็ด
Then press next.
ห้าคนเอ้ย
เราอะห้องเนี้ย
อืม
ต้องต้องสาม
ห้องเราต้องเลือก
เอ้ย
อุ้ยเร็วมากเสร็จแล้ว
เชี่ย เร็วแล้ว หน้าใคร
Now the second passport.
Scan passport again.
The other passport.
มันสองห้องไหมเธอหรือว่าห้องเดียว
Okay. Uh, we are booking for two room and one passport.
Yeah.
Okay.
For this room, you put three people, right?
Yes.
So you have to scan the other two passports.
เอาเรื่องชุบก่อนเอามา
Two more passports.
อ๋อตอนนี้ก็มีความวุ่นกับการเช็คอินแบบออนไลน์นะคะ
ด้วยตัวเอง
ด้วยตนเองเช็คอินแบบตนเองนะคะ
แนะนำให้บินตีห้าจะได้เที่ยวคุ้ม
เออ มารอบเช้าบินตีห้าจะได้คุ้ม เผื่อป้องกันเอ่อสายการบิน late อีก delay อีกนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากวุ่นวายที่ตรงนี้ก็ไปที่ล็อบบี้ได้เลยค่ะ
เกือบจะสุด
ห้องสองหนึ่งสองเก้านะคะ เราเข้ามาดูห้องกัน
ผิดปะเพราะว่าห้อิงผิดนะ
โอ้ยเล ศ
ใช่ถูก
อ๋อ
ใช่ถูกแล้ว
จะได้น้องบนเลิศเลิศบายมาจ้าเชิญจ้าเชิญจ้าแต่ไปเที่ยวเนาะ
อ๋อ วิวสถานทูต
อืม
วิวสถาน
Royal Thai Embassy
อ่ะเปลี่ยนเลยเร็วทำเวลา
เนี่ย
ลงไปอีกหลายที่
ไปคีย์การ์ดมาใส่หัวอ๋อมันติดอยู่แล้ว
โย
เดี๋ยวแล้วครับ
อันนี้คือห้องน้ำนะคะทุกคน
รีวิวทำเวลาค่ะค่อยรีวิว
ห้องน้ำห้องน้ำ
ทำเวลา
อันนี้ห้อง
ทำเวลาทำเวลา
โอเคค่ะ ทำเวลาเนาะ
โอเคอุ้ย
โอเคค่ะ